A N X, El Orfanato.
คุณผู้ชมคะตอนนี้ก็มาอยู่ที่บูธของนิสสันแล้วล่ะค่ะ ก็มีตัวเด่นๆอยู่หลากหลายตัวนะคะ แต่ว่าหยิบยกขึ้นมา สอง ตัวค่ะ ตัวหนึ่งนั้นเป็นรถที่อยู่ในอนาคตจะเกิดขึ้นค่ะ อีกตัวหนึ่งนั้นก็คือตัวพิเศษที่นาเป็นไฮไลท์ของนิสสันในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวจะมาถามน้องสองคนสาวสวยนะคะ น้องฝันหวานแล้วก็น้องโบค่ะ น้องฝันหวานกันเลยละกันนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ดูตัวไหนอยู่คะ
ก็ดูจริงๆก็ดูทุกๆตัวค่ะ แต่ว่าจะบอกว่า
ค่ะ
Almera ตอนนี้ก็คือเป็นเป็นตัวใหม่ของนิสสัน แล้วก็ยอดขายก็ดีมากๆเลยตอนนี้
อ่าฮะ
แล้วก็จะตอบสนองในเรื่องของรถเล็กเป็น Eco Car นะคะใช่ก็เป็นเครื่อง
อืมอืม
พันสองร้อย ซีซี
ค่ะ
มีน้ำหนักเบา แต่ว่าออกแบบมาให้ดีไซน์มาให้ตัวรถเนี่ยลู่ลม
อ่าฮะ
ใช่ทรงตัวทรงตัวได้ดี มีตัวสำหรับตัว Almera นี้นะคะ ก็จะมีระบบ
ค่ะ
Idling Stop ก็คือหยุดการทำงานของรถขณะรถจอดนิ่ง ก็จะช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันใช่ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของเอ่อดีไซน์ที่กว้างขึ้นก็คือ
อืม
เอ่อคอนเซปต์ของเขาก็จะคือความสุขที่กว้างขึ้น จากที่ว่าเห็นรถ
ค่ะ
Eco Car จะเป็นคันเล็กๆใช่เปล่าคะอาจจะเป็นรถเด็กๆกุ๊กกิ๊กอะไรเงี้ยตัวนี้ก็คือเหมือนแบบว่าตอบสนองลูกค้าที่แบบว่าอาจจะโตขึ้นมาอีกนิดหนึ่งอาจจะวัยทำงานหรือว่าอาจจะเป็นคนที่อยากจะได้รถที่มีขนาดใหญ่ขึ้น
อ่าใช่ อืม ค่ะ
นั่งได้เยอะขึ้นใช่
อือฮึ
รูปลักษณ์ก็ทันสมัยค่ะ
นะคะก็ต้องบอกว่า Nissan March ค่ะก็เข้ามาสู่เมืองไทยได้ประมาณสัก สองสาม ปีแล้วนะคะแล้วก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเป็น Eco Car คันแรกๆในเมืองไทยเลยก็ว่าได้ดู Eco Car กันไปแล้วนะคะเรามาดูรถในอนาคตกันบ้างค่ะเขาบอกว่านี่คือ Nissan Note ค่ะไปถามน้องโบนะคะว่าเขามีอะไรที่แตกต่างจากรถปัจจุบันกันบ้างอยากทราบมากเลยค่ะ
ค่ะสำหรับรถ Nissan Note นะคะเป็นรถยนต์ที่ประหยัดพลังงานนะคะเราจะไม่ใช้น้ำมันเราจะใช้อ่าพลังงานจากแสงอาทิตย์
อืม อือฮึ
โดยข้างบนตัวรถนะคะจะมีแผงโซลาร์เซลล์เพื่อที่จะให้รถยนต์เนี่ยขับเคลื่อนได้โดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันเลย
อ๋อ
ค่ะ
ก็เรียกว่าตอนนี้เรื่องของพลังงานน้ำมันนะคะราคาก็เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นทางนิสสันเขาก็ get idea ขึ้นมาว่าเพราะฉะนั้นแสงอาทิตย์ที่มันสาดส่องมาอยู่ทุกวันเนี่ยนำมาใช้เป็นพลังงานทดแทนดีกว่าแล้วก็บางคนเขามีคำถามบ่อยๆว่าเอ๊ะแล้วตอนกลางคืนขับยังไงเขาสามารถเก็บเอาไว้ใช้ได้ในยามค่ำคืนด้วยนะคะอ่ะเรื่องดีไซน์กันบ้างนั่งได้กี่คนอะไรยังไงบ้างคะ
ใช่แล้ว สำหรับภายในของ Nissan Note นะคะก็จะมีเป็นที่นั่งสามแบบสามแบบสองบวกหนึ่ง
ค่ะ
นะคะคือข้างหลังเนี่ยสามารถพับเก็บได้ นะคะ ก็สามารถพับเก็บได้ทำให้พื้นที่ข้างหลังเนี่ยมีความกว้างมากยิ่งขึ้น
อ่าฮะ
ค่ะ แล้วก็สำหรับความสูงของรถนะคะ ก็สูงประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย มิลลิเมตร
อือฮึ
ค่ะ ล้อกว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ทำให้ห้องโดยสารเนี่ยกว้างอย่างน่าทึ่งมากเลยค่ะ
อ่าฮะ เห็นได้ชัดเลยค่ะว่าค่ายนิสสันวันนี้นะคะเขามากับเรื่องของการประหยัดพลังงานค่ะ เพราะว่า Eco Car ก็ทราบกันอยู่แล้วนะคะ ซีซีน้อยค่ะ เพราะฉะนั้นก็ประหยัดน้ำมันอย่างแน่นอนเนาะใช่ป่ะอันนี้ส่วนของรถคันนี้เป็นรถในอนาคตค่ะ ก็ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะคะนำมาปรับใช้เป็นพลังงานทดแทน อย่างที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านเคยได้ดำริไว้นะคะ อยู่ที่บูธ Mazda ค่ะ ซูมซูมซูมนะคะ จริงๆแล้ว Mazda เนี่ยจริงๆเขามีรถอยู่หลากหลายรุ่นมากเลย แล้วก็จะได้เห็นกันนะคะ ในส่วนของรถที่เป็นรถสปอร์ตเนอะรถซีดานเราได้เห็นเยอะมาก แต่จริงๆแล้วรถกระบะเนี่ยก็ไม่ค่อยได้เห็นสักเท่าไหร่นะบนท้องถนนค่ะ วันนี้ค่ะ Mazda เขาเลยชูไฮไลท์เลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยสูงถึง แปดสิบเซนติเมตรด้วยกัน ใครที่กลัวเรื่องของน้ำท่วมปีหน้าสงสัยว่าต้องหันมามอง Mazda ตัวนี้ซะแล้วล่ะค่ะ ตัวนี้คือ บี ที ห้าสิบ เนอะอ่ะโดดเด่นยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ เป็น เอ่อ All New Mazda บี ที ห้าสิบ Pro ใหม่ตัวนี้นะคะ ก็คือโดดเด่นก็คือจะหลักๆแล้วจะช่วยในเรื่องของน้ำท่วม ก็คือจะมีส่วนสูงทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ เซน
หนึ่งร้อยแปดสิบ
แล้วก็มีเครื่องยนต์ สอง ตัวก็คือตัว สองจุดสอง ลิตร ที่ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ แล้วก็จะมีตัว สามจุดสอง ลิตร ที่ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง สองร้อย แรงม้าค่ะ
อ่ะฮะอ่ะมาถามความเห็นของน้องอีกคนแล้วกันค่ะไอ้น้ำท่วมแบบนี้รู้สึกไงคะกับรถที่มีขนาดหรือว่าความสูงที่สูงขึ้น
ก็รู้สึกว่าเหมาะกับสถานการณ์ของบ้านเราในตอนนี้อะค่ะ จะได้ไปไหนมาไหน แล้วก็ช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้อย่างสะดวกสบายด้วยค่ะ
อ่าฮะอ่ะปิดท้ายค่ะพูดเอ่อแนะนำในส่วนของ Mazda หน่อยค่ะว่าความโดดเด่นของ Mazda เนี่ยนอกจากรถคันนี้มีอะไรอีกบ้างคะ
ก็ความโดดเด่นของ Mazda นะคะ ก็คืออย่างเช่นรถคันนี้ก็คือแนวคิดการออกแบบเขาจะเป็นแบบสไตล์รถเก๋งนะคะ ก็คือจะดูโฉบเฉี่ยวแล้วก็ดุดัน
อืม อ่าฮะ
เห็น มันจะเห็นถึงความเข้มแข็งอะค่ะ
อ่าฮะก็เรียกว่าเป็นรถกระบะสไตล์สปอร์ตนะคะจะได้เห็นได้ว่ารูปลักษณ์เนี่ยจะเป็นสไตล์สปอร์ตคล้ายๆกับรถเก๋งเลยแต่ว่าสูงขึ้นนะคะแล้วก็แรงม้าเขาก็ใช้ได้ทีเดียวค่ะใครที่กำลังมองหากระบะอยู่นะคะแนะนำตัวนี้เลยค่ะ บี ที ห้าสิบ ของ Mazda ค่ะ
All'orfanato.
เดินมาเจอกับบูธซันยองค่ะเดี๋ยวจะมาสอบถามผู้บริหารนะคะว่าวันนี้มีไฮไลท์อะไรมาฝากเรากันบ้างค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เริ่มต้นค่ะวันนี้ตัวนี้เป็นตัวไฮไลท์เลยใช่ไหมคะ
เอ่อคือในบูธของซันยองปีนี้นะครับเอ่อเรานำซันยองหลากหลายรุ่นเข้ามานำเสนอโดยเอ่อมีแนวคิดนะครับโดยเราเรียกว่าซันยอง Graphic Collection ซึ่งจากที่เห็นตัวนี้จะเห็นได้ว่าเราเอ่อตกแต่งนะครับรถยนต์ด้วยสติกเกอร์สีสดใส
อืม ค่ะ อ่าฮะ
นะครับเป็นลายเอ่อการ์ตูนลายตุ๊กตาบลายนะครับ
ค่ะ
ซึ่งภายใต้แนวคิดอันนี้ก็คือว่า เราเห็นว่าในสภาวะปัจจุบันนะครับ ซึ่งผู้บริโภคทั้งหลายเนี่ยเพิ่งจะผ่านสภาวะน้ำท่วมใหม่
อือฮึ
นะครับ ทุกคนก็จะมีความเครียดนะครับ เราก็อยากให้การใช้รถใช้ถนนเนี่ยนะครับ เกิดความรู้สึกสดชื่นนะครับ มีอารมณ์สนุกสนานเพิ่มขึ้นนะครับ
อือฮึ
เราจึงตกแต่งรถเราให้ดูสีสันสดใสนะครับสำหรับผู้ใช้เองก็จะมีอารมณ์ร่วมนะฮะ
อืม
เนื่องจากรถเนี่ยมันสดใส ขณะเดียวกันผู้ใช้ถนนร่วมทางเห็นรถก็จะรู้สึกเอ้ยมันสดชื่นดี มันดู
อะฮะ
สนุกสนานนะครับ
สบายตา
เพราะฉะนั้นไอ้ความเครียดที่เพิ่งผ่านน้ำท่วมมาอย่างน้อยก็ได้ลดลงขณะที่สัญจรไปมาบนท้องถนนนะครับ
อืม ค่ะ
อันนั้นคือแนวคิดที่เราแนะนำตัวนี้ขึ้นมา ซึ่งในกรณีนี้เราก็จะติดตั้งนะครับนำเสนอไปที่รถของเราทุกรุ่น
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น
อือฮึ
Stavic Actyon Kyron หรือ Rexton
อือฮึ
ตลอดจนน้องใหม่ที่เพิ่งแนะนำตัวคือ Korando นะครับ เรามีลายกราฟิกให้เลือกมากกว่า สิบ แบบ แล้วแต่ผู้บริโภคอยากจะได้นะครับ
อ๋อ ถ้าคนมีไอเดียอยาก อยากจะทำเป็นกราฟิกลายแบบที่ตัวเองคิดสามารถทำได้บ้างไหมคะ?
ผมคิดว่าได้เพราะเรามีดีไซเนอร์ซึ่งเป็นพันธมิตรกับเรานะครับ ซึ่งมีความเชี่ยวชาญในพวกนี้ก็
อ๋อ
ผมคิดว่าสามารถที่จะ apply นะครับแนวคิดของผู้บริโภคนะครับเข้าไปร่วมกับสิ่งที่เรามีอยู่
อือฮึค่ะ
คงไม่ใช่จะเป็นปัญหานะครับ แต่เราเราก็มีลายซึ่งว่าต้องสิบกว่าลาย
ค่ะ
ซึ่งผมคิดว่าตรงนั้นนะ
ลายยอดนิยมด้วยเนาะคะ
ครับ ลูกค้าก็อาจจะพอใจอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าอยากจะเพิ่มเติมสีสันตามแนวคิดของตัวเอง ผมคิดว่าเราทำให้ได้ครับ
นะคะ และปีนี้ซันยองเองก็ยังมีเรื่องของการช่วยเหลือน้ำท่วมภายในงานนี้ด้วย
ใช่ครับ คือเอ่อเราอยากจะแบ่งเบาภาระของผู้ที่ประสบภัยนะครับ ซึ่งรถอาจจะถูกน้ำท่วม บ้านอาจจะถูกน้ำท่วมนะครับ ในกรณีที่สนใจอยากจะเปลี่ยนรถใหม่
ค่ะ
แวะมาที่บูธของเรานะครับเรามีส่วนลดเป็นพิเศษให้สำหรับตัวรถใหม่
อืม
และขณะเดียวกันรถเก่าถ้าหากว่าคุยกันถูกใจนะครับ เราก็จะมีราคาเพิ่มเติมให้มากกว่าราคาท้องตลาดนะครับ
คือเป็นราคาพิเศษให้
ครับใช่ครับ เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระในในสภาวะแบบนี้นะครับ
อะฮะ
ซึ่งเราถือว่าอย่างน้อยก็จะเป็นการช่วยเหลือสังคมทางอ้อม
อืม นะคะ อยากจะถามนิดหนึ่งค่ะ สมมุติว่าจบงานไปแล้ว แต่ว่าคนดูเนี่ยเขาแบบมาไม่ทันในงานนี้ อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ยังมี ยังมีส่วนนี้อยู่ไหมคะ?
ก็ก็ยินดีต้อนรับเรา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 ค่อนข้างจะยืดหยุ่น คือซันยองเองเนี่ยนะครับในตลาดรถยนต์เราไม่ใช่ผู้ค้ารายใหญ่นะครับเราเราเราสามารถที่จะทำอะไรยืดหยุ่นได้นะครับ
ค่ะ อือฮึ
ถ้าหากว่าเราคุยกันได้นะครับ ก็ยินดีครับ คือซันยองเป็นรถเกาหลีนะครับ ผลิตที่เกาหลี
ค่ะ
แต่เราใช้เทคโนโลยีของเยอรมันนะครับ
อือฮึ
อย่างระบบเกียร์หรือระบบเครื่องยนต์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเทคโนโลยีของ Mercedes-Benz นะครับ
อ้อ
แต่ถ้าผู้บริโภคเองเป็นผู้บริโภคที่เปิดกว้าง จะเห็นว่าตอนนี้สินค้าเกาหลีนะครับ
ได้รับความนิยมเหมือนกันนะคะ
มีคุณภาพที่เทียบเท่ากับทางสินค้าที่มาจากยุโรปหรืออเมริกาแล้วนะครับ อย่างดูอย่างโทรศัพท์มือถือนะครับ
ค่ะ
ยี่ห้อชั้นนำมันก็เกาหลีนะครับ
อ่าฮะ
รถยนต์เองก็ทำนองเดียวกันครับ เรามีคุณภาพมีเทคโนโลยีมีทุกอย่าง
ค่ะ
เทียบเท่ากับบริษัทรถยนต์ใหญ่ๆในยุโรปหรือหรือในอเมริกาครับ
อืมซันยองเองเข้ามาตีตลาดในประเทศไทยมาประมาณกี่ปีได้แล้วอะคะ
เราเข้ามาเจ็ดปีครับ ปีนี้กำลังจะเข้าปีที่แปด
พัฒนาการเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีขึ้นทุกปีนะครับ ตอนนี้เรามียอดผู้ใช้มากกว่า ห้าพัน รายนะครับ
อือฮึ
เรายืนยันว่าเราจะให้บริการลูกค้าเราอย่างเต็มที่นะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นบริการด้านหลังการขายหรือก่อนขายครับ
อือฮึ
อย่างที่เรียนเราเป็นบริษัทเล็กๆ
นะคะ
เพราะฉะนั้นเราจะยืดหยุ่นเต็มที่
ส่วนที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยค่ะ ตัวนี้เขาเรียกว่าตัวอะไรคะ รุ่นไหนคะเนี่ย
อันนี้เป็น Stavic รุ่นท็อปครับ เป็น Stavic Exclusive นะครับ
อือฮึ
ซึ่งจะมีสเปคในลักษณะที่เป็น Entertainment สำหรับครอบครัวนะครับซึ่งจะสะดวกสบายแล้วก็ให้ความเพลิดเพลินยามเดินทาง
อ้อ
มีชุดเครื่องเสียงทั้งจอหน้าจอเพดาน
ค่ะ
และที่ที่นั่งคู่หน้านะครับ เราจะมีจอที่เราเรียกจอหัวหมอนอีกสองจอ ซึ่งแต่ละจอเนี่ยก็จะใช้ระบบ
โอ้
wireless ซึ่งผู้ใช้หรือผู้ที่นั่งอยู่ในรถสามารถที่จะเลือกชมนะครับจะดู ดี วี ดี หรือดูทีวีแล้วแต่เลือก เพราะว่ามันใช้ wireless headphone ซึ่ง
ค่ะ
ต่างคนต่างเลือกดูได้ตามใจชอบ มันจะไม่รบกวนกัน
อะฮะ
นะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าเวลาเดินทางเป็นครอบครัวเนี่ยมีมีเด็กๆใช่ไหมครับ อาจจะแย่งกันดูดูหนังคนละเรื่องอ่ะมันสามารถเลือกได้ดูคนละจอครับใช่ครับ
คนละจอเลยเนาะ อ๋อแยกเรื่องได้ด้วย อะฮะอ้าวคราวนี้มาถึงส่วนของสมรรถนะรถกันบ้าง อันนี้เสริมความมั่นใจหน่อยค่ะว่าเอ๊ะซันยองตัวนี้เนี่ยสมรรถนะเขาเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ซันยองตัวนี้ใช้เครื่องยนต์ดีเซล common rail นะครับเทอร์โบนะครับให้แรงม้าอยู่ร้อยสี่สิบห้าแรงม้านะครับแล้วแรงบิดค่อนข้างสูงนะครับมีพละกำลังดี
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ใช้เกียร์อัตโนมัติ ห้า จังหวะของ Mercedes-Benz นะครับ
อือฮึ
ซึ่งสามารถที่จะเลือกเปลี่ยนเกียร์แบบอัตโนมัติ หรือเลือกเปลี่ยนเกียร์แบบ manual นะครับ เกียร์ธรรมดาได้ นอกจากนั้นมันยังมีระบบเรียกว่า steering shift คือเราสามารถควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยนะครับ หรือถ้าอยากจะเปลี่ยนเกียร์โดยใช้ที่คันโยก เพื่อให้ดูรู้สึกว่าสปอร์ตหน่อยก็สามารถทำได้
นะคะคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าแบรนด์ซันยองเป็นแบรนด์ของคนเอเชียค่ะเราต้องสนับสนุนกันแต่ว่ามาตรฐานเขานั้นระดับยุโรปเลยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะต้องเป็นรถอีกหนึ่งในใจคุณที่สามารถมาทดลองขับได้ไม่ใช่แค่ที่งาน
ใช่ครับ
Motor Expo เท่านั้นนะคะไปที่บูธไปที่ศูนย์ต่างๆค่ะ
ไปที่โชว์รูมของเราได้ครับผม
ตอนนี้มีโชว์รูมอยู่เยอะมากน้อยแค่ไหนแล้วคะ
ก็ โชโชว์รูมในกรุงเทพเรามีอยู่ที่ถนนพระรามเก้านะครับนอกนั้นก็อยู่มีอยู่ตามหัวเมืองใหญ่ๆนะครับ
อือฮึ
ซึ่งสำหรับซันยองเองแล้วโชว์รูมเราเปิดทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุดครับ ก็เรียนเชิญครับ
นะคะนี่แหละค่ะซันยองนะคะเรียกว่าจะเป็นผู้นำในอนาคตนะสำหรับตัวนี้นะคะ คุณผู้ชมคะตอนนี้ก็มาถึงบูธของ Mitsubishi แล้วนะคะ มีตัวเด่นค่ะ อยู่บนเวทีอยู่ สอง ตัวนะคะ ตัวด้านนี้คือ Pajero ค่ะ ส่วนด้านนู้นคือ Triton นะคะ พูดถึงตัวของ Triton ก่อนค่ะ ชื่อเต็มก็คือชื่ออะไรนะคะ
ค่ะสำหรับคันนี้เป็น Mitsubishi Triton Mega Cab ค่ะ
อือฮึ
ซึ่งเป็นรถที่ขับเคลื่อน สอง ล้อ ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์บ้านเราคือสภาวะน้ำท่วมเพราะฉะนั้นหลายคนเริ่มให้ความสนใจเกี่ยวกับรถกระบะที่ยกสูงตัวนี้เหมาะมากๆเลยค่ะ
ค่ะ อือฮึ
เพราะว่านอกเหนือจากที่จะเห็นว่าเป็นรถกระบะยกสูงแล้วนะคะ ลุยได้ทุกสถานการณ์แล้วเนี่ยเขายังมาพร้อมกับเครื่องยนต์นะคะ เป็น สองจุดห้า วี จี Turbo
อ่าฮะ
นะคะ ให้ความแรงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้าด้วยกัน
อ่าฮะ อันนี้ความโดดเด่นของเขาใช่ปะความสูงพอจะทราบไหมคะว่าสูงประมาณเท่าไหร่ได้คะ
ใช่ค่ะ เอ่อจริงๆแล้วสูงโดยความสูงโดยประมาณเนี่ยพอๆกับรถกระบะทั่วไปนะคะที่เรายกสูงขึ้นมานะคะแต่ว่าความโดดเด่นนอกเหนือจากตัวเครื่องยนต์ที่ให้ความแรงถึง
อ่าฮะ อ่าฮะ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้าแล้วเนี่ย
ค่ะ
ภายในตัวรถค่ะก็ให้ความกว้างขวางมากๆเหมือนกับเรานั่งอยู่ในรถเก๋งดีๆคันหนึ่งเลย
อือฮึ อ่าฮะ แต่ว่านี่คือรถกระบะที่เขาพัฒนาขึ้นมาจนใกล้เคียงกับรถเก๋งแล้วเหมือนกันนะคะเอาละค่ะด้านนู้นก็เป็นในส่วนของ
อา ค่ะ ใช่ค่ะ
Pajero นะคะ ตัวนี้เป็นโดดเด่นยังไงบ้างคะ
ตัวนี้สำหรับ Mitsubishi Pajero Sport ถ้าเกิดความโดดเด่นมองแวบแรกคือรู้เลยว่าคือสีสันของเขาที่เรามีสีใหม่ออกมาคือสีน้ำตาลแบบนี้เรียกว่า Quartz Brown นั่นเอง
อืม อ่า ฮะ Frost Brown
ใช่ค่ะเป็นสีใหม่เลย
อันนี้คือสีใหม่ในปีนี้
ค่ะ
นี่เป็นคันที่โชว์คือสามารถสั่งซื้อได้แล้วตอนนี้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ตอนนี้เนี่ยหลายคนบอกว่าทำไมเอ่อยังมองไม่เห็น Quartz Brown เลยต้องมามองบนเวทีค่ะ เพราะว่าจะจอดอยู่คันเดียวเลยสำหรับ
อ่าฮะ
Quartz Brown Pajero Sport
อ่าฮะ
นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยความโดดเด่นเยอะมาก เพราะว่ามีความเอ่อฟังก์ชันความสะดวกสบายเยอะเลยทีเดียว
อือฮึ เดินไปดูกันดีกว่าค่ะ
ได้เลยค่ะ
โอเค พูดถึงด้านในแล้วนะคะ เดี๋ยวเปิดดูด้านในกันสักหน่อยเป็นยังไงบ้างนะคะ โอ้โห ด้านในนี้เป็นเบาะหนังน่าจะเป็นตัวท็อปนะคะตัวนี้
ค่ะตัวนี้เนี่ยต้องบอกกันเลยค่ะว่านอกจากด้านนอกที่เป็นสีสันของ Quartz Brown สีน้ำตาลแล้วนะคะตั้งแต่ด้านหน้าเลยเราได้ออกแบบในเรื่องของไฟหน้านะคะเป็นแบบ
ค่ะ อือฮึ อ่าฮะ
เอช ไอ ดี ซึ่งตรงนี้ก็ให้ความสว่างในเรื่องของการขับขี่นะคะแล้วก็ยังมีระบบเปิดปิดไฟอัตโนมัติระบบลำแสงอัตโนมัติด้วยนะคะแล้วก็มีในส่วนของระบบฉีดล้างไฟหน้าด้วยอานะคะตรงนี้
อือฮึ อ่าฮะ อันนี้คือตัวที่เป็น minor change เปลี่ยนโฉมออกมาให้สวยงามมากขึ้น
ถูกต้อง ค่ะแล้วก็ด้านข้างนี่เลยค่ะคิ้วประตูของเราตรงนี้จะเพิ่มความหรูหราความลงตัวมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ระบบปัดน้ำฝนเป็นแบบอัตโนมัติด้วย
นะคะอือฮึอ่า ด้านข้าง อ่าอ่า อ๋อ อ่าฮะ
นี่คือสำหรับภายนอก
ค่ะ
แต่ว่าในส่วนของภายในเนี่ยนะคะก็จะโอ่อ่ามากๆเลยทีเดียวฟังก์ชันของความสะดวกสบายก็เยอะเช่นเดียวกัน
อือฮึ อืมกว้าง อ่าฮะ
นะคะเริ่มจากคอนโซลหน้า
ค่ะ
นะคะจะเห็นว่าเรามีจอทัชสกรีนตรงนี้ขนาด เจ็ด นิ้ว
อ่าฮะ
นะคะหลายคนแบบว่านั่งอยู่ด้านหลังก็อยากจะดู
ก็มาทัชสกรีนได้เลย
อาได้เลยนะคะแล้วก็มองเห็นถึงด้านหลังเลยทีเดียว
อ่าฮะ ค่ะ
ในส่วนของพวงมาลัยเช่นเดียวกันค่ะพวงมาลัยของเราเป็นพวงมาลัยที่แหมอันนี้ก็พิเศษเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่า เราก็ได้ปรับเปลี่ยนแล้วเหมือนกันนะคะสำหรับพวงมาลัยเรามีเป็นแบบ
อือฮึ
paddle shift ให้ด้วย ซึ่งเหมาะกับใครที่รักการสนุกในการขับรถ
ค่ะ
ปรับเปลี่ยนเกียร์ได้เลยสะดวกสบาย
อะฮะ ความเร็วนะคะมากขึ้น่ได้ด้วยตรงนี้เหมือนกันนะคะ
ใช ถูกต้องค่ะ
อันนี้ ความเร็วสูงสุดคือ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ก็เหยียดได้ประมาณสัก หนึ่งร้อยแปดสิบ ได้อยู่เหมือนกันนะถ้าใครได้ความเร็วก็คันนี้ก็ถือว่าเป็นคันที่แนะนำอยู่เหมือนกันนะคะอ่ะมีอะไรเพิ่มเติมโดดเด่นในคันของ
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
Pajero คันนี้บ้างอีกบ้างคะ
มีสำหรับพวงมาลัยเป็น multi function ด้วยค่ะเวลาขับรถเนี่ยไม่ต้องละมือไปกดตรงกลางเลยคือเรียกว่าเพิ่มความสะดวกสบายในการขับรถมากขึ้นด้วย
อ่าฮะโอเค อือฮึ อ่าฮะ
นะคะ อันนี้ก็น่าสนใจที่สำคัญอีกหนึ่งอย่าง เราได้ปรับเปลี่ยนแอร์ค่ะปกติแอร์จะอยู่บืริเวณด้านข้างใช่ไหมคะ
ค่ะ อ ม
เราปรับเปลี่ยนมาไว้ตรงกลางด้านบนเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็คืออยู่ด้านหลังเนี่ยทั่วถึงแน่นอนสำหรับความเย็น เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลย
ก็เรียกว่าเป็น
นะคะ
level up ของทาง Pajero ที่เขาออกมานะคะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะคะ สีก็เป็นสีใหม่ด้วย
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นใครสนใจก็สามารถไปซื้อได้
มาแวะชมกันได้ ใช่ แล้วก็มาจับจองในงานนี้ได้ แต่ต้องบอกเลยว่าสำหรับเครื่องยนต์เนี่ย ก็โอ้โห อันนี้แรงค่ะ เพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ในรูปแบบใหม่ของทาง
ค่ะ
Mitsubishi เลยทีเดียวนะคะ
อือฮึ
สองจุดห้า วี จี Turbo ค่ะ ให้ความแรงกับคุณสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้าค่ะ
นะคะ ใครสนใจก็ไปดูได้ค่ะ สมมุติว่าจบงานไปแล้วเนี่ยค่ะ ก็ไปดูได้ที่ส่วนของโชว์รูมของ Mitsubishi เขามีอยู่ทั่วประเทศนะ
ใช่แล้วค่ะ
นะคะก็ไปดูกันได้ค่ะ
พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าพบกันค่ะ